ที่สนามช้างเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีครับท่านผู้ชมเชียงใหม่ เอฟ ซี เปิดบ้านเจอกับนครปฐมนะครับทีมที่เรานั้นค่อนข้างแพ้ทางนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเจอที่ใดไม่เคยชนะเลยนะครับส่วนสิบเอ็ดคนแรกเนี่ยเชียงใหม่วันนี้ได้ทางด้านของแมนอภิวัฒน์เพ็งประโคนกลับมายืนแดนหน้านะครับรวมไปถึงผู้รักษาประตูไกด์พรชัยกลับมายึดมือหนึ่งเช่นกันนะครับ ฟิลิเป้ลงเล่นในแดนหน้าด้วยนะครับมาดูกันว่าวันนี้เชียงใหม่ เอฟ ซี จะเก็บสามแต้มได้ไหมทีมเยือนก็มียูเซอิโอกาซาวระนะครับที่ยิงไปแล้วเก้าประตูนะครับเป็นดาวยิงสูงสุดของทีมตอนนี้ มาดูด้วยครับว่าเกมนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเจ้าบ้านต้องการสามแต้ม โยนมาแล้วครับลูกนี้ เอาแล้วครับพีรวิทย์เปิดเข้าไปลูกนี้ มาสกัดไม่เคลียร์เท่าไหร่จะมงขึ้นหลังเอ้า แล้ว เรียบร้อยเลยครับท่านผู้ชมโอ้โหแมนอภิวัฒน์เพ็งประโคนซัดจ่อๆเข้าไปครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับและจังหวะนี้ดูเหมือนว่าผู้รักษาประตูของนครปฐมจะเจ็บด้วยนะฮะดูฮะ เลสลี่อัพลอนั้นมงขึ้นหลังเบาไปหน่อยนะฮะแล้วทางด้านของหัสชัยแสนแก้วนายทวารนะฮะ ออกมาแล้วเนี่ยครับเจ็บกับแมนก็ยิงเข้าไป หนึ่งศูนย์กับซุปเปอร์แมนอภิวัฒน์เพ็งประโคน โอ้โหเชียงใหม่ได้ประตูที่ต้องการแล้วนะครับ จากจังหวะเจ็บเนี่ยทำให้ นครปฐมต้องเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับท่านผู้ชมเอาทางด้านของสิทธิพงศ์นะฮะผู้รักษาประตูตัวสำรองกับลงมาแทน เชียงใหม่บุกแรกต่อไปครับท่านผู้ชมพีรวิทย์ พีรวิทย์เปิดเข้ามาอภิวัฒน์เพ็งประโคนจะชาร์จที่เสาแรกแต่ว่าเข้าไม่ถึงครับมา ฟรีคิกกับเปรมบุตรเปิดเข้ามา ขึ้นไปมงลูกนี้โกรันนะครับสกัดเอาไว้ ยังเป็นบอลของนครปฐม โยนกลับเข้ามาใหม่แล้วครับตวัดยิงลูกนี้โดนไม่เต็มเท้าครับมา นครปฐมก็หวังที่จะมีแต้มเหมือนกันนะครับเพราะว่าแพ้นอกบ้านมาห้าเกมติดแล้วท้ายครึ่งแรกครับจังหวะของอภิวัฒน์เพ็งประโคนแต่ว่าไปติดเซฟผู้รักษาประตู ว่า จบสี่สิบห้านาทีแรกครับเชียงใหม่ เอฟ ซี ยังนำแบบเสียวๆกับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ดูกันต่อในครึ่งหลังเลยครับเกมยังยังเอาแน่ไม่ได้นะครับเพราะว่านำแค่ลูกเดียว เปรมบุตรเปิดเข้ามา มงสกัดเอาไว้แล้วครับแล้วยิงสวนลูกนี้ไปฉลับแล้วครับมาออกหลังไปแล้วครับ จังหวะโต้กลับครับเชียงใหม่ลุกขึ้นมาใส่ความเร็วแล้วก็ความสามารถเฉพาะตัวครับเหยาเหยาแหวกเข้ามาแล้วล้มลงไป พีรวิทย์แทงมาเอาแล้วครับอภิวัฒน์เพ็งประโคนยิงลูกนี้ออกหลังครับโอ้โหวันนี้เจ้าแมนเนี่ยมีโอกาสหลายต่อหลายครั้งเลยครับว่า สวนกลับขึ้นมาครับเชียงใหม่ การวางนี้หลุดเลยครับท่านผู้ชมเอาละครับขึ้นมาทางขวา ลากขึ้นมาพีรวิทย์ พีรวิทย์เปิดลูกนี้โอ้ เนี่ยฮะชาร์จที่เสาแรกครับอภิวัฒน์เพ็งประโคนอีกแล้วครับวันนี้เจ้ามาในสี่ห้าลูกครับน่าจะได้ โอ้โหลุยมาใหม่ครับท่านผู้ชมขึ้นทางขวาเอาละครับแล้วโยนลูกนี้พุ่งมงอีกแล้วครับคนเดิมไม่ใช่ใครที่ไหนนะโอ้โห ว่าเจ้าแมนคนเก่าครับ จังหวะนี้ครับกนสิทธิ์เจ้าเกต เกตตัดบอลได้ใส่ความเร็วก็จ้าขึ้นมาเอาละครับยังไปได้ครับท่านผู้ชมแล้วดูความเร็วครับแข็งแกร่งกว่าด้วยเบียดแย่งมาแล้วเปิดลูกนี้เหยาเหยาพลิกแล้วยิงเองครับโอ้โหไม่จ่ายครับออกหลังไป ว่าฟิลิเป้อยู่ใกล้ๆครับแต่เหยาเลือกที่จะยิงเอง เหยาครับอาศัยความเร็วกระชากขึ้นมาทางซ้ายขยันอยู่แล้วครับเหยา ลากเข้ามาเหยาแปะคืนกันมาแล้วยิงพลิกเหลี่ยมหรือว่าหลอกจ่ายก็ไม่รู้เอาละครับแล้วยิงลูกนี้ข้ามคานแล้วโอ้โห กนสิทธิ์กลับมา โอ้โห เราอยู่นำแค่ลูกเดียวเลยครับ แล้วก็ปฐมก็ถือโอกาสตอบโต้ขึ้นมาแล้วยิงลูกนี้ข้ามคานไปไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะเปรมวุฒิครับขวัญใจแฟนบอลเชียงใหม่ เชียงใหม่ลุยขึ้นมาครับท้ายเกมต้องการประตูเพิ่มนะฮะนำลูกเดียวแบบนี้ยังไม่ไว้ใจเหยา เหยาแหวกเข้าไปแล้วได้ฟาวล์กันประโยมเป็นฟรีคิกของเชียงใหม่ ว้า เอาแล้วครับอดิศักดิ์กานูกานูเปิดเข้ามามงเต็มๆเลยครับฟิลิเป้เฟเรราโอ้โห ยังเบิกสกอร์แรกให้ตัวเองไม่ได้ครับในสีเสื้อเชียงใหม่ มาชนคานสนั่นเลย จังหวะนี้ครับท่านผู้ชม นครปฐมลุยขึ้นมาแล้วได้เปิดแล้วมายูเซโอกาซาวระจะแหวกเข้าไปเลยครับแต่ว่าโดนบังเอาไว้ วันนี้ตัวรุกชาวญี่ปุ่นก็แผลงฤทธิ์ไม่ออกนะฮะเพราะว่าเป็นเป็นดาวยิงสูงสุดของทีมด้วยเอาแล้วครับเอามีเอามีหลุดขึ้นมาครับกองหน้าตัวสำรองแล้วโดนตะปบลูกนี้ไกด์พรชัยครับกล้าเล่นไม่ฟาวด้วยออกมาตัดบอลครับท่านผู้ชมโอ้โห นึกว่าโดนจุดโทษเชียงใหม่ลุยขึ้นมาเลยครับลูกนี้กันสิทธิ์จะชาร์จที่เสาแรกแต่ว่าโดนสกัดออกหลังไปนะครับ โอ้โหมงสวนมาครับลูกนี้อ้าวกันสิทธิ์เปรมธนากุลกันสิทธิ์หลุดขึ้นมาครับเจ้าเกตแล้ว โอ้แล้วยิงลูกที่ไปติดเซฟครับไม่ได้ ว่ายิงติดน้ำด้วยโอ้โห โอกาสของนครปฐมครับโยนเข้ามา เอาแล้วครับได้ยิงลูกนี้โอ้ไปติดพรชัยครับเป็นการเซฟที่สำคัญสุดๆเลยครับนึกว่าโดนตีเสมอไปซะแล้ว เตะมุมครับ ลูกนี้ผู้รักษาประตูก็ขึ้นมาด้วยนะสิทธิพงศ์ แล้วเชียงใหม่ตัดบอลได้เอาแล้วครับสิทธิพงศ์อยู่ไหนจะวิ่งกลับทันไหม ยังไม่ได้ครับลูกนี้เชียงใหม่ ไม่ฟาวด้วยครับมงสกัดขึ้นมาครับ แล้วเป็นบอลของเชียงใหม่ จ่ายขึ้นมาเอาแล้วครับผู้รักษาประตูหายไปไหนฟิลิปเป้ยิงลูกนี้ ออกหลังครับโอ้โหไม่ได้ครับมา แทบจะลุกไม่ขึ้นเลยครับฟิลิปเป้วันนี้มีโอกาสเหมือนกันนะครับแต่ยังทำไม่ได้หมดเวลาการแข่งขันครับท่านผู้ชมเชียงใหม่ชนะรวดในบ้านสองนัดติดต่อกันนะครับปลดล็อกเอาชนะนครปฐมได้สักทีหนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะหลังจากไม่ชนะนครปฐมมาตลอดเลยครับไปฟังบทสัมภาษณ์หลังเกมครับ
Uh, I think today de- uh, deserve to win, uh, but only one goal not enough. We, we create chances, many chances, but couldn't score. This is must improve.
ครับก็ก็วันนี้ก็อย่างแรกเลยก็คือจริงอยู่ที่เราได้สามแต้มได้ชนะแต่ว่าในเรื่องของการทำประตูวันนี้เราเราสมควรที่จะได้มากกว่านี้ครับอันนี้คือเป็นสิ่งแรกเลยที่ต้องปรับปรุงครับ
But not only attacking, uh, we uh, defending now uh, very stable. That's why we can go attacking. That both uh, now better improve.
ครับก็คือก็คือไม่ใช่ไม่ใช่แค่เรื่องเกมรุกอย่างเดียวคือการที่จะมาถึงเกมรุกได้การที่เราเริ่มจากเกมรับมาก็มีส่วนครับอันนี้ก็คือต้องต้องทำให้ดีขึ้นต่อไปครับ
Uh, thank you for coming again, uh, cheers. Uh, hopefully, uh, this three home match, uh, I want to get uh, nine point, but uh, at least we six point. And uh, also uh, after Potato game, and uh, we come back here, please come to cheer us.
ครับก็ขอบคุณแฟนบอลนะครับที่วันนี้เข้ามาเชียร์ทีมของเราก็คือตอนแรกเขาตั้งเป้าไว้ว่าสามเกมแรกในบ้านของเราที่เราได้เล่นในบ้านติดต่อกันเนี่ยเขาตั้งไว้เก้าแต้มแต่ตอนนี้เราได้แค่หกแต้มครับแล้วก็หลังจากเกมปตทเนี่ยเราจะกลับมาเล่นในบ้านอีกสามนัดก็ขอให้ช่วยมาเชียร์มาชมเป็นกำลังใจให้ทีมฟุตบอลของเราด้วยครับ
ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่าโชคร้ายไปหน่อย ที่เรามาเสียประตูแล้วก็ ต้องมาเสียตัวผู้เล่นซึ่งเป็นผู้รักษาประตูด้วยฉะนั้นเนี่ยบอลโดนนำแล้วก็แน่นอนแล้วว่าแทคติกของเชียงใหม่มีแนวรุกที่เร็ว ฉะนั้นรับและโต้กลับค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะ เป็นเกมที่น่ากลัว ซึ่งเราเองก็เราเองก็มีทางเลือกที่เราจะเราเราเรายังจะขึ้นมาแลกครับ แต่ว่ามันก็ต้องมาเสียตัวเล่นตัวผู้เล่นเกมรับถึงทำให้มันโควต้าในการเปลี่ยนตัวในแนวรุกที่จะไปเสริม ในแนวรุกเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะขาดไปนะครับ ก็ ฝากแฟนบอลว่า ก็เข้ามาช่วยให้กำลังใจนะครับ ทีมงานน้องๆนักเตะทุกคนผมก็การันตีว่าน้องๆทุกคน ฝึกซ้อมแล้วก็ทุ่มเทเพื่อเพื่อกับทีมสโมสรแล้วก็เพื่อกับแฟนบอลของทีมตัวเองนะครับ